พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ ข้าพเจ้ามาหาพระองค์ด้วยความถ่อมใจ และความเชื่อยอมรับว่าแท้จริงแล้ว มีแต่ในพระองค์เท่านั้นที่มีชีวิตใหม่ การฟื้นฟู และการรักษาได้พระบิดาเจ้าในสวรรค์ข้าพเจ้ามอบจิตวิญญาณของข้าพเจ้าแด่พระองค์ พร้อมทั้งบาดแผลความเจ็บปวด และความทรงจำที่ยังคงถ่วงใจข้าพเจ้าอยู่ ในพระนามพระเยซูคริสต์ข้าพเจ้าประกาศว่าพระโลหิตอันล้ำค่าของพระองค์ ซึ่งหลั่งลงบนไม้กางเขนเพียงพอที่จะชำระบาปทั้งปวงทำลายคำสาปแช่งทั้งสิ้น และนำเสรีภาพอันสมบูรณ์มาให้พระเจ้าโปรดชำระความคิดหัวใจ และวิญญาณของข้าพเจ้า ด้วยพระโลหิตของพระเมษโปด และลบล้างร่องรอยแห่งความเจ็บปวดที่ศัตรูพยายามจะฝากไว้ในข้าพเจ้า พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงแบกรับความอ่อนแอของข้าพเจ้า และทรงรับบาดแผลของข้าพเจ้าไว้โปรดรับเอาความทรงจำที่แตกสลายและเปลี่ยนให้เป็นคำพยานแห่งชัยชนะขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์เติมเต็มช่องว่าง ในจิตวิญญาณของข้าพเจ้า และนำความสงบสุขมาแทนความกระวนกระวายใจนำความหวังมาแทนความสิ้นหวัง และนำความรักมาแทนการถูกปฏิเสธ ข้าพเจ้าประกาศว่าด้วยฤทธานุภาพแห่งพระโลหิตของพระเยซูจิตวิญญาณของข้าพเจ้ากำลังได้รับการฟื้นฟูแล้ว ไม่มีการกล่าวโทษใดบาดแผลใดหรือภาระแห่งอดีตใดที่จะครอบงำข้าพเจ้าได้อีกต่อไปข้าพเจ้าได้รับการชำระแล้ว ได้รับการไถ่แล้ว และได้รับการฟื้นฟูโดยการถวายบูชาที่โกโลโกธา ข้าแต่พระเจ้าโปรดสัมผัสส่วนลึกที่ซ่อนอยู่ในหัวใจของข้าพเจ้าที่มีเพียงพระองค์เท่านั้นที่รู้โปรดเจิมด้วยน้ำมันแห่งความยินดีแทนความเศร้าโศก และประทานเสื้อคลุมแห่งการสรรเสริญแทนจิตใจที่ท้อแท้โปรดนำข้าพเจ้าไปในหนทางใหม่ และทรงทำให้ก้าวเดินของข้าพเจ้าเข้มแข็งบนศิลาอันมั่นคงคือพระคริสต์ ด้วยความเชื่อข้าพเจ้ารับการฟื้นฟูจิตวิญญาณการรักษาบาดแผลในใจและชีวิตที่ครบบริบูรณ์ ซึ่งพระเยซูทรงได้รับชัยชนะมอบให้แก่ข้าพเจ้าบนไม้กางเขน ในพระนามพระเยซูคริสต์ พระเมษโปกผู้ถูกฆ่า และได้เป็นขึ้นมาจากความตายข้าพเจ้าทูลอธิษฐานและขอบพระคุณพระองค์ อาเมน